อืม อืม ในบ้านใจเย็นๆในบ้านใจเย็นๆแหมถ้าค่อยๆเดินเล่นนี่มันก็ เอาเชียนึกว่าหลังมี เอา เอานี่ก็คืออัปเดต PB ประจำสัปดาห์นะครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับและก็เหมือนเดิมครับมีซีรีส์มาใหม่ทุกสัปดาห์นะครับหรือพูดกันตามตรงว่าปืนย้อมสีนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับรอบนี้รู้สึกว่าเขาจะ มีแบบโฆษณามาอย่างดีนะครับผมนี่ครับเพชฌฆาตไร้เสียงนะเนี่ย แน่นอนนะครับว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อแบบนี้ทำไมถึงต้องโฆษณาแบบนั้นนะครับเพราะอะไรน่ะเหรอเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะใส่ อะไรปลอกเก็บเสียงป่ะเออถ้าแบบเรียกกันแบบ ง่ายๆนะครับเออไซเลนใส่ silencer ป่ะเออถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะแต่ว่า นี่ก็เป็นซีรีส์น่าจะใหม่กริปเลยนะครับเพราะว่าผมไม่คุ้นตานะหรืออาจจะเคยลงแล้วแต่แบบผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้นะแล้วก็นี่คือกล่องอ่ากล่องที่แบบมีปืนตามรูปนะครับแล้วก็มีชื่อตามนี้นะครับไม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะแต่ก็ดูกันเอานะครับดูกันเอาแล้วก็มีกล่องเก่าๆนะครับเอามาขายเอามาให้แบบ ขายหลายคนได้ลิ้มลองนะครับในลิ้มลองสุ่มนะครับสุ่มกาชาเกลือ <laughs> อ่ะส่วนเรื่องกระทะกับไอ้ไดร์เป่าผมเนี่ยดูในครั้งเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่ามันไปอยู่ไหนนะครับมันเป็นกิจกรรมตามนี้เลยนะในเพจ PB นะครับไปดูกันเอานะครับนะขึ้นมาให้ดูแล้วนะเออแต่ทีเด็ดมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงมันอยู่บนเว็บ PB ไงเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามีของอันนู้นอันนั้นอันนี้มาขายแต่รู้สึกว่าของเอ่อไอของเกมพวกนี้มันจะเอามาขายอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็นะจะมาเล่นระเบิดเกรียนละกันนะครับนี่ก็คือระเบิดเกรียนที่ผมจะเล่นในคลิปนี้นะครับผมจะเอาเป็นอะไรดีนะครับผมจะเอาเป็นไอ้ลูกบอลนี่ละกันนะเออเอาเป็นสักวันหนึ่งก่อนเอามาเอาเอามาสักหนึ่งวันครับขำๆนะครับจัดไปครับหนึ่งลูกครับโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าคือเอาตรงๆนะผมไม่สนใจอันไหนนะผมสนใจเจ้าลูกซองตัวนี้มากเลยเจ้าซองควงตัวนี้เจ้าดูน่าเล่นเหลือเกินอ่ะเนี่ยแหละพร้อมลุยแล้วครับไป เอาละแม่เมื่อกี้เข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับแต่ว่าลืมเปิดระเบิดตัวนี้ไงอืม มา ซองควงนี่ครับซองควงเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนี่แม่งสีโคตรเด่นอะสีมันแบบสีทองเด่นมากเลย <laughs> สีมันเด่นจริงนะอ่ะแล้วทำไมฝั่งตรงข้ามเด็กขนาดนั้นวะ ผมเปิดเอฟเฟกต์แล้วกระสุนซะด้วยปกติเล่นเล่นเล่นซองไม่เปิดนะครับ หมดยังหมดยัง เอาแล้วคนออกไปหมดแล้ว คนออกไปหมดแล้ว คนออกไปหมดแล้วครับ อืมถ้าจะให้ดีมันต้องไปเล่นห้องแบบ เดธแมทนะครับถึงจะมันนะจริงๆเพราะว่า พอมันตายปุ๊บมันก็ได้เล่นต่อ อุ้ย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 ยิงโดนหนึ่งนัดยิงโดนหนึ่งนัด เฮ้ยโอ้โห แม่งดันสวนมา จบเลยกูโดนป้องเดียวครับ เฮ้ย บูม โอ้ไม่โดนว่ะ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เขาเข้ามาแล้วพี่ เฮ้ยสวย สวยดิ เรียบร้อยเรียบร้อยวู้ เกือบตาย เอาดิไป ระเบิดระเบิดกูไม่ได้ออกหลงสักทีป่ะ โอ้ตอนไหนไม่ธรรมดาครับคนดู โป้งเดียวแน่นอนกูอะ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยกดได้แล้ว เหลือตัวเดียว สวย ไม่ต้องกลัว ทีมเราสู้สุดใจก็พอ บอกแล้วสู้สุดใจก็พอ เฮ้ยบนยังไงวะเนี่ย ใจเย็นมากครับฝั่งแดงบอกเลย แม่งยังไม่ค่อยเข้ามาด้วยนะ แม่ วัดกับซอมบี้นี่เป็นอะไรที่แบบ คนละเรื่องจริงๆเลย อืม อยู่ไหนอ่ะข้างบนเหรอเอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหสุดยอด บอกแล้วทีมเราไม่ต้องกลัวสู้ให้สุดใจก็เป็นพอ โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ไม่โดนเป็นไปได้ไงเมื่อกี้ โอ้ท่านผู้ชม เห็นเหตุการณ์เมื่อกี้หรือไม่หัวผมอาจจะแตกได้ทันทีถ้าเกิดว่าผมเล่นโง่ๆนะ <laughs> เดิมๆก็เล่นโง่อยู่แล้วจริง สวย ยิงซะนานเลยนึกว่าจะโดนเขายิงซะละทีมเรา แหมอย่าทำให้ใจเหวออย่าทำให้ใจหายแบบนี้สิใจเหวอ
Blue team win.
คืออะไร คืออะไรใจเหวอคืออะไร ไปเลยดันเร็วแม่งเลย จะได้ตายเร็วเราจะได้คิวเร็วๆ ได้ป่ะเนี่ย หน้าเด้ง โอ้โหหน้าเด้งเขาแต่เขาแตกเลยนะเขายิงกูแตกเลย สุดยอด มันสุดยอดมัน Amazing อะไรขนาดนี้ ไปต่อแม่งมาเกลมันเกิดอะไรขึ้นวะแม่งโอ้ ยิงไม่ตายไปไม่ได้ไงเฮ้ยนี่มีของดีมาให้แล้วรอบเนี้ย ตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มันต้องเล่นของกันนิดนึง โอ้ยังไม่โดนแม่งโอ้นิ้วพัน นิ้วพัน เล่นดีที่สุด ต้องเล่นดีที่สุดเว้ยจริง ไป ของขวัญ เอาของขวัญไปอีก เฮ้ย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 ยังไงยังไง โอ้โห ในห้องโจกครับในห้องโจก เนี่ยแหละครับแม่ง ดันไว้ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปอะ ใจเย็นๆครับเขาว่าทีมเรา อืม อืม ในบ้านใจเย็นๆในบ้านใจเย็นๆแหมถ้าค่อยๆเดินเล่นนี่มันก็ เอาเชียนึกว่าหลังมีเอา เอา เอาไปเลยเอานี่ไปเลย ปังปังเขาให้เรียบร้อยเอาไปเลย ผมค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆดันมันก็น่าจะได้มันก็น่าจะได้คิวชิวๆอยู่แล้วอ่ะแต่จะดันเร็วไปทำไมก็ไม่รู้อ่ะอืมดูเลย เงียบ เงียบ เอาของขวัญไป เอาของขวัญทำไมไม่ออกมาเอาของขวัญวะ หืม นี่กล้าปฏิเสธของขวัญผมคนนี้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวทีมกู เชี่ย เอ้า เอ้าทีมกู เอ้า
Double kill.
เข้าบีแล้วเข้าบีแล้วแม่งเข้าบีแล้ว จริง เชี่ย
Bomb has been planted. Triple kill.
หนึ่งนัดเลยฮะ หนึ่งนัดเลยครับ
Bomb defused.
เอ
Blue team win.
อ <laughs> อีกคนหนึ่งก็อยู่บ้าน <laughs> ใช่ไหมหรือว่ามันหมดแล้วเมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันเหลืออีกคนหนึ่งไม่ใช่หรอ <laughs> อ่ะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณผู้ชมมากครับผม
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm